สวัสดีครับ ชักหน้าไม่ถึงหลัง อันนี้มันเป็นสุภาษิตนะครับที่บ่งบอกถึงความขัดสน ความไม่พอไม่ทั่วถึงเบี้ยน้อยหอยน้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าความหมายโดยรวมก็คือความไม่พอในด้านต่างๆ ที่จะทำออกมาให้มีประสิทธิภาพครอบคลุมทุกส่วนได้นะครับ แล้วอาการแบบนี้มันก็เกิดขึ้นกับสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู เค เอ็น ยู เป็นองค์กรของรัฐกะเหรี่ยงเป็นองค์กรใหญ่เป็นบอสนะครับ แล้วก็จะมีกองกำลังก็คือ เค เอ็น แอล เอ หรือว่ากองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงนั่นเองนะครับ ซึ่ง เค เอ็น แอล เอ มีเจ็ดกองพลแบ่งพื้นที่ดูแลกัน ที่แอดมินพยายามอธิบายเรื่องนี้เพื่อให้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าพูดว่า เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เฉยๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจไม่เห็นภาพ ซึ่งก็นำไปสู่ความเข้าใจปัญหานะครับ เข้าใจถึงความกระอักกระอ่วนที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เค เอ็น ยู เป็นองค์กรกลางก็จะแบ่งกำลังเป็นเจ็ดกองพลนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะครับ ดูแลพื้นที่ และกองพลแต่ละกองพลก็เหมือนผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ดูแลชาวบ้าน ดูแลรายได้ในพื้นที่นะครับ กองพลไหนอยู่บริเวณการค้าที่ดีก็จะมีรายได้ดี โดยเฉพาะชายแดนไทย และแต่ละกองพลก็มีกองกำลังของตัวเองเป็นอิสระต่อกัน รวมกันแบบหลวมๆนะครับ ในแต่ละกองพลของ เค เอ็น แอล เอ ก็จะมีกลุ่มย่อยเป็นไปตามธรรมชาติ โดยเฉพาะกองพลที่เจ็ดนะครับ ที่มีพื้นที่ติดชายแดนไทยตรงข้ามอำเภอแม่สอด แน่นอนว่าผลประโยชน์การค้าชายแดนนี่สูงมากนะครับ มีบางกลุ่มใน เค เอ็น แอล เอ ที่เจ็ด หรือว่ากองพลน้อยที่เจ็ดเนี่ยแยกตัวออกมาหยุดยิงกับพม่านะครับ ออกมาเป็นกลุ่ม เค เอ็น แอล เอ พี ซี รบไม่ยุ่งมุ่งแต่การค้า ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าการแทรกซึมจากพม่านะครับ นั่นพูดถึงเรื่องของ เค เอ็น แอล เอ เท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมพื้นที่ของกะเหรี่ยงพุทธหรือว่า ดี เค บี เอ ที่แยกตัวมาแล้วก็มีพื้นที่ของตัวเอง รวมถึงกะเหรี่ยงพุทธบางส่วนนะครับ ที่ไปเป็น BGF เราจะเห็นว่ากะเหรี่ยงนี้เป็นรัฐซ้อนรัฐ อำนาจซ้อนอำนาจ กำลังซ้อนกำลัง นโยบายซ้อนนโยบาย อุดมการณ์ซ้อนอุดมการณ์นะครับ และแน่นอนว่าผลประโยชน์ในซ้อนประโยชน์ นอกจากกำลัง เค เอ็น แอล เอ ทั้งเจ็ดกองพลแล้วเนี่ย เราก็จะได้ยินว่ามี เค เอ็น ดี โอ ด้วยนะครับ ส่วนตัวแอดมินเนี่ยมองว่า เค เอ็น ดี โอ เนี่ยเป็นกำลังส่วนกลางเหมือนหน่วยคอมมานโดเคลื่อนที่ไม่มีพื้นที่ดูแลเป็นสัดส่วนนะครับ เคลื่อนไหวทั้งในรัฐกะเหรี่ยงและก็รัฐคยาสลับ เค เอ็น ดี โอ นะครับ ซึ่งรัฐกะเหรี่ยงก็อยู่แบบนี้นะครับ มาตั้งแต่ฐานมาเนปอนี่แตกแล้วก็สิ้นนายพลโบเมียไป ซึ่งก็มีการเจรจาหยุดยิงกับพม่านี่เป็นระยะนะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่า เค เอ็น ยู เนี่ยเป้าหมายก็คือต้องการปกครองตัวเองภายใต้พม่า ไม่ได้ต้องการแยกเป็นประเทศนะครับ และ เค เอ็น ยู ลงนามหยุดยิงทั่วประเทศกับพม่า หรือว่าข้อตกลง เอ็น ซี เอ ก็มาจาก Nationwide Ceasefire Agreement ซึ่งข้อตกลงนี้เกิดขึ้นในช่วงที่พรรค เอ็น แอล ดี ของซูจีนี่เป็นรัฐบาลนะครับ พรรค เอ็น แอล ดี ของซูจีกับ เค เอ็น ยู เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ เพราะว่าในระหว่างที่พรรค เอ็น แอล ดี สู้กับทหารพม่าก่อนเลือกตั้งเนี่ย พรรค เอ็น แอล ดี ก็มาเคลื่อนไหวในรัฐกะเหรี่ยงนี่แหละครับ ไม่แปลกนะครับที่พอพรรค เอ็น แอล ดี เนี่ยตั้งรัฐบาลเงา คนของกะเหรี่ยงได้เป็นถึงรองประธานาธิบดีนะครับของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ myanmar หรือว่า National Unity Government of Myanmar หลังจากที่พลเอกอาวุโสมินอองไลยึดอำนาจนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ในรัฐกะเหรี่ยงเอง เค เอ็น ยู ก็ออกมาประกาศไม่เห็นด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้กำหนดนโยบายอะไรรอดูท่าทีร่วมกับพรรค เอ็น แอล ดี ของซูจีแต่ก็ยังว่านั่นแหละครับกองกำลังของ เค เอ็น ยู อย่าง เค เอ็น แอล เอ เนี่ยค่อนข้างมีอิสระต่อกันนะครับก็มีบางกองพลของกองพล เค เอ็น แอล เอ เนี่ยออกมาประกาศปกป้องผู้ชุมนุมมีการนำทหารเนี่ยออกมาเดินนำหน้าผู้ชุมนุมนะครับซึ่ง เค เอ็น ยู ผู้เป็นหน่วยงานกลางเนี่ยควบคุมไม่ได้ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนี่กองพลที่นำทหารออกมาเดินนำหน้านี่ก็คือกองพลน้อยที่เจ็ดนะครับแต่ก็มีกองพลที่ออกตัวแรงกว่าก็คือกองพลน้อยที่ห้าโดยการบุกยึดฐานพม่าซะเลยนะครับยึดได้สองแห่งและก็กำลังล้อมฐานรักวินอยู่นะครับซึ่งก็อยู่บริเวณตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนบริเวณริมแม่น้ำสารวินบางคนสงสัยว่าแล้วทหารพม่ามาได้อย่างไรตรงนั้นนะครับทหารพม่าก็เข้ามาทางรัฐคยาซึ่งรัฐคยาพม่านี่ควบคุมอยู่นะครับหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยทหาร เค เอ็น แอล เอ ก็วางกำลังตัดเสบียงอยู่รอยต่อระหว่างรัฐกะเหรี่ยงกับรัฐคยานั่นแหละครับทำให้พม่าเนี่ยส่งเสบียงนี่ไม่ได้พม่าจึงจะเป็นต้องใช้การโจมตีทางอากาศเพื่อเปิดทางนะครับแต่ก็ไม่ได้ผลอะไร พม่าจึงจะเป็นต้องบุกจากทางใต้นะครับจึงเป็นเหตุให้พม่าเนี่ยสั่ง BGF ซึ่งก็เป็นคนกะเหรี่ยงบุกไปยึดฐานคืนจากกองพลที่ห้าจึงเป็นเหตุให้กองพลที่ห้ากับ BGF นี่ปะทะกันนะครับ BGF สูญเสียไปสิบเอ็ดนาย แน่นอนว่า BGF นี่ลงเรือลำเดียวกับพม่าไปแล้วถอยไม่ได้นะครับ BGF ส่งกำลังเข้าไปอีกหกร้อยนายเพื่อเข้าตีกองพลที่ห้าจากทางใต้ส่วนทางเหนือนะครับเชื่อว่าพม่าเนี่ยเตรียมกำลังอยู่ในรัฐคยาเพียบแล้วนะครับหลังจากพม่าโดนยึดฐานแล้วก็ประกาศหยุดยิงหนึ่งเดือนแล้วก็ต่ออายุไปถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับก็เป็นไปตามคาดนั่นแหละครับพม่านี่ปรับทัพกดดันเจรจาในทางลับซึ่งตอนนี้กองพลที่ห้าถูกปิดหัวปิดท้ายอยู่นะครับถึงแม้ว่ากองพลที่ห้าจะมีกำลังมากกว่า หนึ่งหมื่น นายแน่นอนว่าพม่าก็ต้องส่งมามากกว่านะครับอาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วกองพลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ที่เจ็ดที่อยู่ติดกับกองพลที่ห้าเนี่ยอยู่อย่างไรนะครับไม่ส่งคนมาช่วยเลยครับซึ่งมันก็พูดยากเพราะว่าไม่มีข่าวออกมาถ้าเราประเมินจากอาการของพลโทปจอแฮซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพลที่ห้าแล้วนะครับที่เขียนจดหมายเรียกร้องให้กะเหรี่ยงทุกกลุ่มเนี่ยลุกขึ้นมาสู้ ก็แสดงว่ามีอาการไม่ตอบสนองนะครับหรือว่า not response ของกองพลต่างๆต่อพม่าซึ่งเรื่องนี้ก็น่าวิตกไม่น้อยนะครับโดยพื้นฐานของกองพลต่างๆมีอิสระต่อกันอยู่แล้วมีแนวคิดของตัวเองอีกเหตุผลก็คือกองพลต่างๆเนี่ยก็ต้องตรึงกำลังของตัวเองไว้ในพื้นที่นะครับเพราะว่าพม่าก็จ้องอยู่แล้วถ้ากำลังออกจากพื้นที่ก็โดนทันทีอันนี้มันก็ตัดสินใจลำบากนะครับการเปิดกับพม่าของกองพลที่ห้าเป็นการตัดสินใจลำพังหรือเปล่าไม่ใช่มติของ เค เอ็น ยู หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตจากแอดมินเองตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ ข้อสังเกตนี้มันชัดขึ้นมานะครับตั้งแต่ที่พลโทปจอแฮเนี่ยเขียนจดหมายเรียกร้องหรือว่าร้องขอให้กะเหรี่ยงกลุ่มต่างๆลุกขึ้นมาสู้แล้วนะครับถ้ามันเป็นมติของ เค เอ็น ยู ที่ต้องการใช้กำลังกับพม่าป่านนี้กะเหรี่ยงจัดพม่าหนักกว่านี้ทุกพื้นที่ไปแล้วนะครับไม่ปล่อยให้กองพลที่ห้านี่เปิดอยู่คนเดียวข้อสังเกตที่ว่ากองพลที่ห้าตัดสินใจเองชัดขึ้นมาอีกแล้วครับเมื่อประธานสภาแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่าซอมูตูเซโปออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยเคารพข้อตกลงหยุดยิง เอ็น ซี เอ นะครับซึ่ง เค เอ็น ยู เนี่ยลงนามหยุดยิงกับพม่าไว้หมายความว่าผู้นำ เค เอ็น ยู เนี่ยเรียกร้องให้กองพลที่ห้าหยุดยิงเช่นกันนะครับหมายความว่า เค เอ็น ยู ไม่เห็นด้วยกับกองพลที่ห้าหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะครับ หรือว่าเป็นการเรียกร้องเพื่อเจรจากับพม่าแล้วก็ BGF นะครับเมื่อรู้ว่าสถานการณ์ของกองพลที่ห้านี่เสียเปรียบคับขันแล้วนะครับอันนี้น่ากังวลกว่าสำหรับกองพลที่ห้าพม่าพร้อมแล้วในการจัดใจกับกองพลที่ห้าหรือร่วมมือกับ BGF น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับจะเห็นได้จากทางฝั่งไทยเนี่ยก็ระดมกำลังแล้วก็อาวุธเข้าไปรักษาการเพิ่มบริเวณอำเภอแม่เสรียงบ้านท่าตาฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับฐานดรากินที่กองพลที่ห้าของ เค เอ็น แอล เอ ล้อมพม่าอยู่ตอนนี้ก็อาจจะทำให้เราประเมินอะไรได้นะครับมันเป็นความจริงว่าการต่อสู้เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่ง่ายนะครับที่จะชนะด้วยความกล้าหาญและก็จิตใจเพียงอย่างเดียว แต่การต่อสู้ทุกที่มันก็คือตำนานนะครับถ้าไม่สู้ก็ไม่มีวันชนะอันนี้ขอยกย่องความกล้าของทุกคนนะครับปัจจัยแห่งชัยชนะนอกจากความกล้าหาญแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือความสามัคคีนะครับไม่ว่าวันนี้หรือว่าวันหน้ากะเหรี่ยงมีโอกาสชนะพม่าได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องตามหาอันดับแรกก่อนก็คือความสามัคคีนะครับ